ท่านประธานที่เคารพกระผมจุลพันธ์นริวัน์สมาชิกสภาผู้แทรนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่พักเพื่อไทยในฐานะผู้เสนอยตินะครับร่วมกับทางเพ,พื่อนสมาชิกจากพักเก้าไกลนะครับก็ต้องเรียนต่อท่านประธานว่าจากการรับฟังเป็นเวลาชั่วโมงเศษสองชั่วโมงเนี่ยนะครับซึ่งเพื่อนสมาชิกในสภาผู้แทรนราษฎรแห่งนี้เนี่ยอภิปรายกัน เป็นที่น่ายินดีครับว่าเรามีความเห็นที่ค่อนข้างตรงกันยังไม่ได้ยินการอภิปรายของท่านใดที่ออกไปในเชิงคัดค้านในเรื่องของตัวมตินะครับแต่อย่างไรก็ตามครับด้วยกระบวนการของข้อบังคับการประชุมของเราและรัฐมนูญน,นะครับกำหนดไว้ว่าในกรณีที่เป็นเรื่องอื่นใดซึ่งข้อบังคับได้กําหนดให้มีการลงมติเนี่ยนะครับเช่นเรื่องนี้เนี่ยเราจะใช้ข้อบังคับการประชุมในลักษณะของการที่จะให้ผ่านโดยไม่ต้อง ลงมติไม่ได้นะครับก็จึงเป็นความจําเป็นครับที่สภาแห่งนี้เราจะต้องลงมติเพื่อเดินหน้าในเรื่องของกระบวนการเพื่อให้มันเป็นจุดเริ่มต้นครับในการที่เราจะเดินหน้าสู่การมีร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งมาจากสสรที่มาจากการเลือกตั้งจริงๆสักทีนะครับวันนี้เนี่ยนะครับเราถ้าเราได้สามารถดําเนินการลงมติกันเรียบร้อยเนี่ยตามกลไกของมัน นะครับมันก็จะส่งในประเด็นที่เราได้ทําการพิจารณาคันเนี่ยเรื่องของการตั้งเ,เสนอให้คณะรัฐมนตรีเนี่ยจัดให้มีการทําประชามติเพื่อให้มีสสรมาร่างรัฐรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยผ่านไปยังวุฒธธิสภาครับซึ่งวุฒิสภาซึ่งเราด้วยความเคารพนะครับเราพิจารณาร่วมกันในเรื่องของการแก้ไขรัฐมนูญมาในช่วงสามปีที่ผ่านมาเนี่ยหลายครั้งหลายหนนะครับ ในเรื่องของกระบวนการซึ่งทางวุฒิสภามักจะกล่าวอ้างโดยเฉพาะในเรื่องของเสียงที่สนับสนุนในเรื่องของการารับหรือไม่รับร่างรัฐมนูญโดยอ้างว่ามีคนรับถึง16ล้านคนเนี่ยนะครับวันนี้ก็จะได้เป็นข้อยุติครับหากเราเดินหน้าสู่การเลือกตั้งแล้วเราใช้โอกาสเดียวกันเนี่ยทำการ ประชามาติว่าประชาชนอยากให้มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นข้อยุติที่เราจะต้องจะได้ไม่ต้องมาถกเถียงกันอีกต่อไปถ้าประชาชนมีมติแล้วเห็นชอบว่าควรจะต้องตั้งสอสอรอมาเลือกตั้งมาร่างใหม่ทุกคนก็เดินหน้าในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนลงมติว่าไม่ต้องละรัฐรรมนูญฉบับ2560เนี่ยมันดีอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะได้หยุดข้อถกเถียงครับการแก้รัฐมนูลพวกผมก็จะไม่ยืน่นไม,ไม่ไม่ต้องไปยื่นเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับเราจะได้เดินหน้าให้ประชาธิปไตยเนี่ยมันสามารถเดินหน้าได้สักทีหลุดพ้นจากบ่วงของตัวรัฐมนูลซึ่งกลายเป็นบ่อกเกิดแห่งปัญหาในหลายๆมิตินะครับก็ต้องขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับในการที่ให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็ขอย้ําอีกครั้งครับร่วมกันครับเพื่อ ออกจากวังวนแห่งปัญหาของร่างรัฐมนูญฉบับ2560ที่มีแต่ข้อถกเถียงมีแต่ข้อสงสัยเนี่ยนะครับเราเดินหน้าเห็นชอบต่อยตินี้นะครับเพื่อส่งเรื่องไปยังวุฒธธิสภาและส่งเรื่องต่อไปอยังคณะรัฐมนตรีนะครับเพื่อให้มีการทําประชามติไปพร้อมเดียวกับการเลือกตั้งให้มีการตั้งสสรเลือกตั้งสสรไปร่างรัฐมนูญฉบับใหม่สักทีครับขอบพระคุณครับ